ยางหน้าตายป้องกันง่ายนิดเดียวป้องกันยังไงนะครับ วันนี้เราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญมาจากบริษัทเอ็นคอปก็คือคุณต้นนะครับ จะมาอธิบายให้ฟังใช่ไหมครับคุณต้น
คือในเรื่องของยางหน้าตายเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่มันมีสาเหตุเกิดจากเรื่องของธาตุอาหารด้วย บางต้นเนี่ยเขาได้รับธาตุอาหารไม่เพียงพอเนี่ยหรือเขาขาดธาตุอาหารบางตัวอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาหน้าตายได้ ลักษณะต้นพวกนี้อาการจะง่ายๆเลย เขาจะเริ่มค่อยๆให้น้ำยางน้อยลง น้อยลง น้อยลงไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยวิธีการป้องกันนะครับ เราก็ต้องเติมธาตุอาหารนะครับ หรือปุ๋ยนี่แหละ ให้เขาอย่างเพียงพอครับพ่อหมอ คราวนี้คำว่าเพียงพอหลายท่านอาจจะถามว่ามันเท่าไหร่อ่ะที่เขาเรียกว่าเพียงพอ คราวนี้จากการที่คำนวณมาเนี่ยนะครับ จากการที่เก็บข้อมูลมานะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราคิดเป็นสูตรปุ๋ยเนี่ย สูตรที่มันเหมาะสมที่เราต้องใส่เนี่ยคือสูตร 29 58 แล้วใส่ในอัตรา
Okay.
1 กิโลกรัมต่อต้นต่อปีนะ อันนี้ถือว่าเพียงพอแล้วครับ
ครับ
ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนะ
ครับ
อันนี้ผมอธิบายในส่วนของปุ๋ยเคมี แต่ว่าถ้าเป็นสูตรอื่นเนี่ยที่มีธาตุอาหารต่ำกว่านี้ก็จำเป็นที่จะต้องใส่มากขึ้น
ครับ อาจจะเป็นโลครึ่งหรือ2 โลต่อต้นต่อปี
ใช่ครับ ถ้าใส่ได้แบบเนี้ยทุกปีเนี่ยธาตุอาหารหลักเนี่ยเขาไม่ขาดแน่นอน
อ่า
ดังนั้นเนี่ยการใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยเราจะต้องใส่ให้เขาเพียงพอ และใส่แบ่งใส่เป็นช่วงด้วย คือการใส่ปุ๋ยเนี่ยให้ทำแบบนี้
ครับ
ใส่บ่อยครั้ง ครั้งละน้อยๆดีกว่านะครับ ดีกว่าใส่ครั้งเดียวจำนวนมาก
Okay.
เพราะว่าการใส่ครั้งเดียวจำนวนมากเนี่ยนอกจากต้นยางเขาจะกินไม่ทันแล้วเนี่ยมันจะสูญเสียได้ไงพ่อหมอ และการใส่ที่บ่อยเนี่ยก็จะทำให้ต้นยางเขาได้กินสม่ำเสมอด้วยใส่บ่อยๆไงตรงเนี้ยในพอพูดในเรื่องของปุ๋ยเคมีเสร็จเนี่ยนะครับมันมีเรื่องของปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักด้วยนะเพราะคืออย่างนี้ครับพ่อหมอธาตุอาหารที่ต้นยางเขาต้องการจากดินเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 13 ธาตุนะแต่ว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยที่เราใส่เนี่ยมันมีอยู่แค่ 3 ธาตุไงคือธาตุหลักธาตุอื่นๆเช่นธาตุรองธาตุเสริมเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอเนี่ยครับมันก็เลยต้องมีการใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักด้วยพอพูดถึงปุ๋ยคอกเนี่ยพ่อหมอคิดถึงปุ๋ยอะไร
ครับ ปุ๋ยคอกก็เป็นขี้วัวขี้ควายอะไรเงี้ยนะครับครับ
ขี้วัวขี้ควายก็ได้ แต่ว่าปุ๋ยคอกมันก็ไม่ได้มีแต่ขี้วัวขี้ควายไงพ่อหมอ
ครับ
ครับมันก็จะมีปุ๋ยขี้ไก่ก็ถ้าถือว่าเป็นปุ๋ยคอกขี้หมูก็ถือว่าเป็นปุ๋ยคอกอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า
อันนี้ก็ใช้ได้ บางคนอาจจะมีคำถามต่อเอาแล้วใช้ปุ๋ยคอกเนี่ยมันไม่เป็นเชื้อราเหรอ ปกติเชื้อราเนี่ยครับเขาก็อยู่ในสภาพแวดล้อมทั่วไปอยู่แล้ว อยู่ในสวนยางของ
ครับ
Okay.
ท่านอยู่แล้วนะครับ รอเวลาที่มันเหมาะสม แล้วก็ต้นยางอ่อนแอนะเขาถึงจะเริ่มโจมตีหรือจัดการต้นยาง แต่ว่าถ้าต้นยางแข็งแรงท่านก็ไม่ต้องกลัวอะไรครับ ดังนั้นที่บอกว่าเอาปุ๋ยคอกไปไว้ในสวนยางแล้วจะเป็นเชื้อรา ผมว่าอันนั้นมันมีส่วนน้อยมาก เราไม่ต้องกังวลหรอกผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่า ถ้าการใส่ปุ๋ยคอกเนี่ยผมแนะนำให้ใส่ตอนช่วงกุมภามีนา หรือไม่เกินสงกรานต์ช่วงนั้นเนี่ยสภาพแวดล้อมหรืออากาศเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะสมในการระบาดของเชื้อราไงอย่างเงี้ย
ครับ
Okay.
อย่างนี้ดีกว่าตรงเนี้ยในเรื่องของปุ๋ยคอกคราวนี้ปุ๋ยหมักเนี่ยคือปุ๋ยหมักเราต้องเอามาผ่านกระบวนการหมักก่อน
ครับ ครับ
เราอาจจะมีเศษอะไรวัชพืชนะครับเศษใบไม้นะครับหรือแม้กระทั่งปุ๋ยคอกตะกี้ที่เราคุยเนี่ยถ้าเอามาหมักแล้วผ่านกระบวนการย่อยสลายแล้วเนี่ยเขาก็เรียกว่าปุ๋ยหมักหมดแล้วล่ะแบบนี้ก็จะดีหน่อยเพราะย่อยสลายมาพร้อมแล้วนะดังนั้นเนี่ยการเอาไปใช้เนี่ยมันก็สามารถใส่ตรงบริเวณไหนก็ได้ในสวนใส่หน้าฝนก็ยังได้เลยปุ๋ยหมักที่ย่อยดีแล้วเนี่ยใส่ตอนหน้าฝนก็ได้อีกแบบหนึ่งครับก็คือดินของท่านเนี่ยมันไม่เหมาะสมไงดินมันไม่เหมาะสมหมายความว่ายังไงปกติแล้วเนี่ยดินที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตของต้นยางเนี่ยนะครับค่าความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณ
ครับ ใช่ครับครับ
5.5 ไม่เกิน 7 นะครับพ่อหมออย่างนี้ผมอธิบายอย่างนี้ดีกว่าถ้าค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินเนี่ยเขาเหมาะสมนะเราใส่ปุ๋ยลงไป10 บาทเนี่ยความเป็นประโยชน์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8-9 บาทเลยนะแต่ว่าถ้าดินไม่เหมาะสมเนี่ยดินเป็นกรดมากๆเนี่ยจาก10 บาทที่ท่านใส่ลงไปเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์แค่3 บาท 4 บาทนะดินเขาจะบล็อกธาตุอาหารบางตัวไว้อย่างเงี้ย
ครับ บล็อกไปส่วนหนึ่ง
ไม่ ต้นยางเขาได้กินธาตุอาหารไม่เต็มที่เนี่ยเขาก็จะเริ่มมีอาการหน้าตายเหมือนกันดังนั้นเนี่ยดินที่ท่านใช้ปลูกต้นยางเนี่ยเปรียบเสมือนเสาเข็มเลยนะตัวดินมาก่อนแล้วรู้ค่าของดินเสร็จแล้วเราก็หาวิธีการปรับมันอันนี้
อ่า
Okay.
ในส่วนของเรื่องของธาตุอาหารเราก็แบ่งเป็น3เรื่องก็คือปุ๋ยเคมีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแล้วก็การปรับดินนี่แหละนะครับ
ครับ
อันนี้ในส่วนของเรื่องของธาตุอาหารอันนี้คือส่วนแรกคราวนี้พอเรามองต่อว่าเอ๊ะบางท่านบอกว่าที่สวนเนี่ยใส่ปุ๋ยไม่เคยขาดนะปรับดินด้วยใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็ใส่ทุกปีนะแต่ทำไมยังมียางหน้าตายอยู่มันเกิดจากความผิดปกติของเซลล์เลยดังนั้นไม่ว่าเราจะเติมธาตุอาหารลงไปเพียงพอขนาดไหนเนี่ยเขาก็ยังหน้าตายอยู่ดีการผิดปกติของเซลล์เนี่ยมันเกิดได้เสมอแหละเกิดตอนไหนก็ได้ณเวลาเนี้ยยังไม่มีใครสามารถฟันธงลงไปได้นะว่าอะไรที่มันเป็นต้นเหตุที่แท้จริงในทำให้ต้นยางมีความผิดปกติของเซลล์
อ่า
ดังนั้นวันดีคืนดีมันอยากจะหน้าตายเลยก็ได้คือมันมีตัวกระตุ้นเยอะครับตัวกระตุ้นให้เกิดอาการอย่างเงี้ยหลายอย่างณปัจจุบันเนี่ยยังฟันธงกันไม่ได้เพียงแต่ว่าเราเนี่ยรู้วิธีการแก้เฉยๆ คือวิธีการที่เราจะป้องกันไอ้ต้นยางที่มีลักษณะแบบเนี้ยในเมื่อมันเป็นที่เซลล์ครับพ่อหมอถ้าเราไม่อยากให้เขามีความผิดปกติของเซลล์เนี่ยเราก็ต้องทำการกระตุ้นเซลล์ไว้ตลอดดูรูปทางฝั่งด้านขวาครับ ถ้าจะต้องป้องกันไอ้พวกต้นยางที่มีลักษณะเนี้ยอยู่ดีๆมันก็จะหน้าตายเนี่ยด้วยความผิดปกติของเซลล์เนี่ยเราก็ต้องกระตุ้นเซลล์เก่าอยู่ตลอดเวลาหรือไม่งั้นก็สร้างเซลล์ใหม่ให้มันมาทดแทนเซลล์เก่าไงพ่อหมอถามว่าในธรรมชาติโดยธรรมชาติอ่ะเขาสามารถสร้างเซลล์ใหม่ของเขาเองได้ไหมสร้างได้กว่าจะสร้างได้เนี่ยกินระยะเวลาเป็นปี2ปีไงคราวนี้ทางเราเนี่ยก็คิดในเรื่องของตรงนี้แหละถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันคงไม่ทันการหรอกในเรื่องของการที่จะสร้างเซลล์ใหม่เนี่ยสิ่งที่เราคิดค้นออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นในตัวของสินค้าพ่อหมอเกษตรนี่แหละถ้าต้นยางเนี่ยได้รับสม่ำเสมอครับเขาก็จะไม่น่าตายคำว่าได้รับสม่ำเสมอหมายความว่ายังไงปีนึงเนี่ยเราใส่ปุ๋ย2ครั้งใช่ไหมครับพ่อหมอแล้วก็ผสมไอตัวพ่อหมอเกษตรเนี่ยลงไปด้วยเลยในการใส่ปุ๋ยทุกครั้งเราใช้แค่ป้องกันเนี่ย
ใช่ครับ
เราไม่ต้องใช้เยอะเหมือนการรักษาอย่างหน้าตายถ้าใช้แค่ป้องกันเนี่ยเราใช้แค่ต้นละครึ่งกิโลกรัมต่อการใส่1ครั้งก็พอ
ครับ
อันนี้ป้องกันนะ คือแทนที่ว่าจะใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวไง ให้ผสมพ่อหมอเกษตรไปด้วย ก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้ต้นที่มันกำลังจะหน้าตาย หรือต้นปกติเนี่ยมันหน้าตายในอนาคต ดังนั้นถ้าเราจะป้องกันครับ
Okay.
เราก็ต้องป้องกันทั้งสองรูปแบบ ต้องป้องกันทั้งไอ้ต้นที่มันเกิดจากการขาดธาตุอาหาร และก็ต้องป้องกันทั้งต้นที่มันจะเกิดความผิดปกติของเซลล์